ชีวิตคนเฮาบ่ได้ยืนยาวขนาดนั้น เป็นหยังต้องไปอมทุกข์เป็นเวลาดนๆ บ่ว่าปัญหามันสิถาโถมขนาดใด สุดท้ายแล้วมันก็ต้องผ่านไป เรื่องราวฮ้ายๆ ก็บ่เคยอยู่กับไผถาวร ชีวิตมันก็มีขึ้นๆ ลงๆ เป็นธรรมดา ตอนเสพสุข มันก็บ่ได้หมายความว่าจะสุขถาวร ตอนมีภัยก็บ่ได้อยู่กับเฮาตลอดไปเช่นกัน ทุกครั้งที่มีปัญหา อย่าคิดว่าเฮาสู้อยู่คนเดียว คนในโลกกว่า 7,000 ล้านคน และทุกๆ คนก็มีทุกข์แตกต่างกันไป อย่าไปใช้คำเว้าที่มันบั่นทอนกำลังใจตัวเอง อย่าไปขยายปัญหาให้มันใหญ่กว่าชีวิต คิดวกวนตอกย้ำ มันคือการซ้ำเติมตัวเอง เฮาจะผ่านปัญหาได้ จำเป็นต้องให้กำลังใจตัวเอง ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วย่อมดีทั้งนั้น อย่างน้อยก็ได้ชดใช้กรรมกันไป กระทบแล้ว แปลว่าผ่านแล้ว ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นอดีต อย่าใช้ปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหา แต่จงใช้ปัญญาเพื่อหาทางออก หากปัญหารุมเร้าจนคิดหยังบ่ออก ให้พักความคิดลบๆ ไว้ก่อน แล้วพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสบายใจ ไปเฮ็ดในสิ่งที่มันดี ไปฟังคนที่เป็นพลังบวก อย่างน้อยๆ สิ่งพวกนี้เฮ็ดง่ายๆ และมันก็สามารถฮีลใจตัวเองได้ ทุกปัญหาในชีวิตมัน